Nystagmus เนี่ย เป็นเป็น reflex จริงๆแล้วมันก็คือ reflex ที่เอาไว้ใช้ในการ balance ลูกตาให้อยู่ใน position ที่มองภาพได้ไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวของภาพแบบรุนแรงรวดเร็วนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราหันศีรษะ อย่างเช่นเวลาเราหันศีรษะไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งในขบวนการปกติเนี่ยถ้าลูกตาเรา หันไปตามศีรษะทันทีโดยที่ไม่มีการโฟกัสภาพเก่าก่อนเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเวียนหัว เพราะสายตามันจะกวาดไปใช่ไหมครับมันจะกวาดไปแต่ถ้าตอนที่เราหันศีรษะเนี่ยถ้าลูกตาเราเนี่ยโฟกัสที่ภาพเดิมอยู่ระยะหนึ่งก่อนตอนที่เราหันไปลูกตาจะโฟกัสที่ภาพเดิมระยะหนึ่งก่อนจนกระทั่ง visual field มันหายไปแล้วเนี่ยลูกตาถึงจะกระตุกไปมองภาพ visual field ใหม่อันเนี้ยเราจะไม่เวียนหัวเพราะลูกตามันโฟกัสที่ภาพเดิมก่อนแล้วค่อยมาโฟกัสที่ภาพใหม่ที่ศีรษะหันไปนะครับอันนี้คือภาวะปกติเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็น oculocephalic reflex นะครับก็คือเป็น physio physiological nystagmus นะครับก็คือลูกตาจะกระตุกกระตุกเป็นกระบวนการปกติอยู่แล้วถ้าเราเคลื่อนศีรษะไปนะครับเห็นไหม เคลื่อนศีรษะปุ๊บจะกระตุก ตึกตึกเนี่ยตามตามคลิปนี้นะครับนี่คือขบวนการปกตินะครับถ้าเราเคลื่อนศีรษะไปสุนัขจะต้องกระตุกลูกตาตามทิศทางการการการเคลื่อนของศีรษะอยู่แล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่สุนัขเนี่ยอยู่ดีๆหัวอยู่นิ่งๆและมีการกระตุกของตาเนี่ยศีรษะไม่ได้เคลื่อนไปไหนเลยแต่มีการกระตุกของตาอันนี้เราเรียกว่า spontaneous หรือว่า resting nystagmus ก็คือเป็น pathological nystagmus นะเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของตัว vestibular system นะครับทำให้ ทำให้มีการกระตุกของตาอยู่ตลอดในขณะที่ ศีรษะอยู่นิ่งๆนะครับ